วันนี้เข็มก็เลยมีวิธีสำหรับเรียนจากวิดีโอเรียนจากคลิปเรียนจากซีรีส์มาฝากกันว่าเราต้องทำยังไงมันถึงจะเก่งขึ้น
Hello.
여러분 안녕하세요 KHEM KOREA입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะเข็มค่ะทุกคนคะในคลิปที่แล้วนะคะเราได้คุยกันไปแล้วว่าเราจะสามารถหาแหล่งฝึกออกเสียงภาษาเกาหลีจากที่ไหนได้บ้างใช่ไหมคะในวันนี้เข็มจะมาบอกวิธีชัดๆว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เราเลือกซีรีส์ได้แล้ว เลือกละครได้แล้วที่เราถูกใจเลือกช่องได้แล้วนะคะเราจะมีวิธีการเรียนจากเขายังไงได้บ้างหลายคนนะคะบอกเข็มว่าเคยลองเรียนจากซีรีส์แล้วเรียนจากYouTube แล้วนะคะเรียนจาก Netflix แล้วก็บางทีก็ไม่ได้ผลไม่รู้ว่าเป็นยังไงจริงๆแล้วหนูเป็นคนไม่เก่งหรือเปล่าหรือว่าไม่ควรจะเรียนภาษาหรือเปล่านะคะใจเย็นๆก่อนอาจจะมีวิธีอื่นที่เรายังไม่รู้หรือเปล่าว่ามันต้องทำยังไงนะคะวันนี้เข็มก็เลยมีวิธีสำหรับเรียนจากวิดีโอเรียนจากคลิปเรียนจากซีรีส์มาฝากกันว่าเราต้องทำยังไงมันถึงจะเก่งขึ้นทั้งพูดเก่งขึ้นออกเสียงเก่งขึ้นแล้วก็รู้คำศัพท์มากขึ้นด้วย มีอยู่อย่างหนึ่งที่เข็มจะขอทุกคนก็คือถ้าดูคลิปนี้จบแล้วแล้วรู้สึกว่าวิธีการเรียนแบบนี้มันใช่สำหรับฉันฉันชอบฉันสนุกอย่าลืมลองเอาไปทำดูจริงๆถ้าใครไม่ชอบแต่ว่าอยากจะฝึกทักษะการออกเสียงให้มันดีขึ้นอยากจะหาคำศัพท์ใหม่ให้มันเยอะขึ้นก็เอาวิธีนี้ไปลองใช้ลองทำดูจริงๆนะคะจะเซตเวลาเรียนของตัวเองขึ้นมาเลยก็ได้ว่าวันหนึ่ง1ชั่วโมงจะดูไปกี่นาทีก็ได้จะเช็คคำศัพท์ได้กี่คำก็ได้ไม่เป็นไรแต่ขอแค่1ชั่วโมงแบบนี้เป็นชีวิตประจำวันให้ได้ใช้ภาษาจริงๆใน1วันผ่านไป1เดือน2เดือนจะเห็นเลยค่ะว่าเราเก่งภาษาเกาหลีขึ้นมากๆทีนี้ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าต้องทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนหาช่องที่ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนชอบอะมา1 channel พอหาได้แล้วใช่ไหมคะทุกคนก็ดู channel ที่มันมีซับภาษาเกาหลีให้นะคะทีนี้เราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตรงนี้มันจะมีซับภาษาเกาหลีให้เราจะเรียนรู้จากซับตรงนี้แล้วอย่างแรกที่เข็มจะทำคือฟังที่เขาพูดแล้วก็พูดตาม
얘는 화장실에서 사나.
얘는 화장실에서 사나. 얘는 화장실에서 사나.
얘는 화장실에서 사나.
얘는 화장실에서 사나. 얘는 เห็นไหมคะเขาเขียนว่าแยนึนใช่ไหมตรงเนี้ยแยใช่ไหมแต่เราเคยคุยกันแล้วว่าชาวเกาหลีมักจะออกสระแอหรือสระแยที่เป็นสระแอนะเป็นสระเอถูกไหมสระแยก็ออกเป็นสระเยใช่ไหมจริงๆแล้วเขียนว่าแยแต่ออกเสียงว่าเยใช่ไหมคะนี่พอเราเปิดดูปุ๊บเราได้ความรู้เลยอย่างแรกนะ
얘는 화장실에서 사나.
얘는 화장실에서 사나.
왜 안 와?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  왜 안 와 นะคะจริงๆเขียนว่าเวอันวาแต่เขาออกเสียงว่าเวอันนาเวอันนาใช่ไหมมันเป็นการเชื่อมเสียงนะคะถ้าสังเกตดูดีๆจะมีการออกเสียงแบบนี้หลายๆประโยคเลยแล้วถ้าสมมติว่าเราฟังบ่อยๆเราก็จะได้ความรู้จากตรงนี้เยอะมากอย่างแรกที่เข็มบอกคือให้ลองฟังออกเสียงตามใช่ไหมคะจากนั้นพอเราลองฟังแล้วออกเสียงตามแล้วเราจะมาเรียนรู้จากซับไตเติลตรงนี้กันทีนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะเข็มอยากจะทุกคนจดซับสมมติว่าอันนี้มี16นาทีทุกคนจดซับการพูดมาให้หมดเลย ถ้าเป็นเรื่องที่เราชอบเราดูซ้ำๆได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วจดซับออกมาหรือถ้าใครพิมพ์ได้แล้วก็พิมพ์ออกมานะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทำพร้อมกัน 얘는 화장실에서 사나 ระหว่างที่เขียนไปด้วยก็พูดไปด้วยก็ได้เข็มเป็นคนติดนิสัยเวลาเขียนอะไรไปด้วยชอบจะพูดไปด้วยถ้าทุกคนชอบทำเหมือนกันก็ฝึกพูดได้เลยนะคะ
왜 안 와?
เวียนา เวียนา เวอันวาออกเสียงว่าเวอันนาใช่ไหม
미소 씨,
미소씨
혹시 순정 씨 남자친구
혹시 순정씨 남자친구 미소씨 혹시 순정씨 남자친구
번호 알죠?
번호 알죠? 번호 알죠?
네? 왜요?
네? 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 ออกเสียงเน่เดเน่เดคึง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  왜요?
셋이 친했다길래.
뭐 셋이 신냈다길래 뭐 셋이 신냈다길래 ถ้าใครยังอ่านไม่คล่องหรือว่ายังพูดเร็วๆไม่ได้พูดช้าๆก่อนแล้วค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมันจะเร็วได้เองโมเซชิชินเนตากิเลโมเซชิชินเนตากิเลโมเซชิชินเนตากิเล
아,
아
네.
네 아 네
있긴 있을 거예요.
있긴 있을 거예요. 있을 거예요. ถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงไม่มีแต่ไวยากรณ์ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไรนะคะเราฝึกออกการออกเสียงเนาะ
거예요. 아, 아니면
아니면
어디 회사 다니는지 알아요?
어디 회사 다니는 줄 알아요?
있긴 있을 거예요. 아, 아니면 어디 회사 다니는지 알아요?
다니는 줄 알아요? 다니는 คำว่า는หายไปเฉยเลย 다니는 줄 알아요? 아니면 어디 회사 다니는 줄 알아요? พอสมมติว่าทุกคนก็จดซับไปเรื่อยๆจดซับไปเรื่อยหลายหน้ากระดาษ A4 เลยนะเขียนว่าพอสมมติว่าเราได้ซับมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาดูซับตรงนี้กันเราได้ซับมาแล้วถ้าคำไหนที่เรายังไม่รู้คำศัพท์เราจะมาหาคำศัพท์กันสมมุติว่าเราไม่รู้จักคำนี้คำว่าเย mark เอาไว้นะคะว่าคำว่าเยไม่รู้จักเลยฮอจังเชคำนี้ถ้าซาซาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันหาแล้วไม่เจอนะคะหรือฮกชิไม่เจอก็ mark ไว้ชินเนตากิเลชินเนตาคืออะไรนะคะหลังจากนี้นะคะนำคำศัพท์ตรงนี้ไปหาความหมายในพจนานุกรมถ้าใครยังไม่รู้วิธีหาความหมายในพจนานุกรมที่เข็มเคยสอนเอาไว้นะคะก็ลองไปดูคลิปนะคะเพราะว่าเข็มทำมาให้อย่างละเอียดมากลองไปหาดูลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะแล้วสมมติว่าทุกคนหาศัพท์หาคำศัพท์ได้หมดแล้ว เยคืออะไร เขา มัน มีอะไรอีก화장실 화장실คืออะไรห้องน้ำมีอะไรอีกซาซาหาไม่เจอจริงๆแล้วมันจากคำว่าอะไรคะ ซาจ้ะที่แปลว่า อันนี้คือ1ประโยคเราได้คำศัพท์เพิ่มมาตั้ง3คำเห็นไหมคะเพิ่มมาตั้ง3คำในประโยคเดียวถ้าเราไม่รู้คำศัพท์เลยนะเราได้คำศัพท์เพิ่มมา3คำ 얘는 화장실에서 사나 얘는 화장실에서 사나 얘는 화장실에서 사나 ได้คำศัพท์เพิ่มเติมด้วยจริงๆแล้วแปลว่าอะไรมัน อาศัยอยู่ในห้องน้ำเหรอวะ แบบนี้ ใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่รูปสุภาพใช่ไหมคะถ้าใครเพิ่งเริ่มเรียนแล้วยังงงไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าใครเริ่มเรียนไปแล้วก็ลองฝึกแปลเอาไว้ดูเราก็จะได้คำศัพท์เพิ่มนะคะได้ออกเสียงได้ฟังเสียงจากนั้นเราก็จะได้ลองแปลประโยคด้วยเราคิดดูว่าอันนี้แค่ประโยคเดียวยังได้คำศัพท์เพิ่มขนาดนี้ถ้าสมมติว่าทำไปทั้งเรื่องเราจะเก่งขึ้นมากแค่ไหน ทีนี้ทุกคนรู้วิธีการทำแล้วใช่ไหมคะมันอยู่ที่ว่าทุกคนจะตั้งใจใช้วิธีนี้ในการฝึกหรือเปล่านะคะถ้าสมมติว่าใครชอบดูซีรีส์ดูหนังวิธีนี้ช่วยได้จริงๆ confirm แล้วก็ได้รู้คำศัพท์เพิ่มเยอะขึ้นมากๆด้วยในนี้ภาษาเกาหลีก็เกิดคำศัพท์ใหม่มากขึ้นเกิดสแลงมากขึ้นเกิดคำที่ใช้งานแบบรูปย่อมากขึ้นนะคะถ้าดูซีรีส์แบบนี้เยอะๆจะทำให้เราพูดเก่งมากขึ้นฟังเก่งมากขึ้นเมื่อถึงเวลาจริงๆที่เราจะต้องไปสนทนากับชาวเกาหลีก็จะทำให้เราสามารถใช้ภาษาเกาหลีได้คล่องแคล่วมากขึ้นแล้วก็ฝึกความกล้าด้วยแล้วก็ไม่ต้องเขินนะคะไม่เป็นไรเริ่มแรกมันก็จะผิดบ้างถูกบ้างช้าบ้างเร็วบ้างไม่เป็นไรนะคะค่อยๆฝึกไปในที่สุดแล้วก็จะเก่งขึ้นแน่นอนแล้วมาสรุปกันอีกครั้งนะคะสำหรับวิธีการเรียนใช่ไหมอย่างแรกหาซีรีส์ของตัวเองให้เจอก่อนว่าตัวเองอยากจะเรียนจากอันไหน2คือฟังและออกเสียงตามแม้ว่าจะไม่รู้คำศัพท์ก็ไม่เป็นไรค่ะ3จดซับเอาไว้หรือเขียนเอาไว้ระหว่างจดระหว่างเขียนเนี่ยก็พูดตามไปด้วยนะคะ4 mark เนื้อหาคำศัพท์ที่เราไม่รู้เอาไว้นะคะจากนั้น5เอาคำศัพท์ไปหาและเราก็ลองแปลประโยคในแบบของเราดูเราก็จะได้ทั้งคำศัพท์แล้วก็ได้ลองแปลประโยคด้วยได้ออกเสียงด้วยได้ฝึกการฟังด้วยเห็นไหมคะทุกคนลองทำดูนะ โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบการฝึกแบบนี้ก็ลองเอาไปฝึกดูนะคะโอเคค่ะทุกคนถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์บอกเข็มมาที่ใต้คลิปแล้วเดี๋ยวเข็มจะเอามาทำเป็นคลิปแบบนี้ให้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เข็มไปแล้วนะคะอันยอง เฮ้ย